ครับหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายที่ 2 นี่นะฮะตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งการด่วนเลยนะฮะลงไปตรวจสอบเลยว่าหญิงสาวพริตตี้คนนี้ที่ทำงานที่จังหวัดภูเก็ตในหาดป่าตองนี่นะฮะแล้วก็พบว่าสุดท้ายเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 หลังจากที่เธอเดินทางกลับมาที่จังหวัดนครพนมไปอยู่ใกล้ชิดกับใครบ้างตอนนี้ต้องตรวจสอบทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ทำการกักตัว
อืม ครับ
14 วัน โดยพริตตี้สาวคนนี้ครับอายุ 34 ปีนี่นะฮะเธอเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาครับและยืนยันว่าติดเชื้อโควิด -19 เมื่อคืนวันที่ 11 เมษายนล่าสุดนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมระดมทีมคัดกรองควบคุมเฝ้าระวังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับนำอุปกรณ์เข้าฉีดพ่นฆ่าเชื้อในบริเวณบ้านพักของหญิงสาวรายนี้แล้วก็สั่งชุดปฏิบัติการเข้าตรวจสอบคัดกรองชาวบ้านในพื้นที่รวม 2 หมู่บ้านด้วยกันก็คือหมู่ 5 และหมู่ 12 รวมแล้วมีอยู่ 1,211 หลังคาเรือนนะครับส่วนการเดินทางของหญิงสาวรายนี้ครับเธอเองเนี่ยทำงานที่ชูก้าผับนะฮะเป็นตำแหน่งพนักงานบริการมีหน้าที่ชงเหล้าบริการดื่มเป็นเพื่อนแขกเสิร์ฟอาหารนะฮะทำงานได้ประมาณ 4 เดือนและพอมีการระบาดของโควิด -19 ผับที่เธอทำงานอยู่ก็เลยปิดครับเมื่อวันที่ 18 มีนาคมโดยทำงานเป็นพริตตี้วันสุดท้ายเมื่อวันที่ 17 มีนาคมหลังจากนั้นก็มีการติดต่อกับบุคคลอื่นๆนะฮะคือวันที่ 17 มีนาคมเธอเองเนี่ยหลังจากที่เลิกงานแล้วก็ไปเที่ยวต่อที่ Empire ชั้น 2 นะฮะเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยด้วยวันที่ 18 ถึง 25 มีนาคมครับก็ไปนอนพักที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งหลังจากนั้นก็ขับรถไปที่ห้องเพื่อนแล้วก็อยู่ที่ห้องเพื่อนจนถึง 1 ทุ่มทุกวันเลยนะฮะในช่วง 18 ถึง 25 มีนาคม พอวันที่ 25 มีนาคมครับก็ไปเที่ยวที่หาดป่าตองกับเพื่อน 5 คนด้วยกันนะฮะแล้วก็รู้ข่าวว่ามีดีเจและแม่บ้านที่ทำงานอยู่ในผับเดียวกับที่เคยทำงานเนี่ยติดโควิด 2 คนตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ลิ้นไม่รู้รสจมูกไม่ได้กลิ่น
อืม อ๋อนี่เป็นอาการที่เรียกว่าเด่นมากของคนที่ติดโควิด -19
ใช่ฮะ อาการเด่นมาก หลายคนก่อนหน้านี้ที่เขาติดโควิด -19 เนี่ยอาการที่บ่งชี้แรกๆนะฮะถึงแม้คุณจะไม่ออกอาการก็ตามก็คือว่า ปกติกินอาหารอร่อยมากแต่ว่ามาช่วงหลังเอ๊ะทำไมกินอาหารแล้วมันไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่นะฮะหรือว่าจมูกเนี่ยปกติก็ดมกลิ่นนู้นกลิ่นนี้ได้ชัดดีแต่ตอนหลังไม่ค่อยได้กลิ่น
เออ อืม จมูกก็ไม่ได้คัดเสียหน่อยเออ
ใช่ฮะอันนี้ก็เสี่ยงที่คุณจะบ่งชี้ว่าคุณเนี่ยติดโควิด -19 ผู้หญิงคนนี้ก็มีอาการอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะฮะแต่เธอเองก็คิดว่าอาจจะเกิดจาก ผลข้างเคียงจากยาที่เธอทาน วันที่ 26 มีนาคมถึง 4 เมษายนครับก็ไปเที่ยวที่ห้องเพื่อนทุกวันเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อพี่ตีที่บอกว่าก่อนหน้านั้นก็ไปเที่ยวกินดื่มที่ห้องนั้นนะฮะหลังจากนั้นวันที่ 5 เมษายนไม่ได้ไปไหน 6 เมษายนเดินทางออกจากที่พักย่านป่าตอง 7 เมษายนเดินทางไปรับหลานชายย่านพระราม 5 นั่งมาในรถกันก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเช่นเดียวกันนะครับพอ เข้าสู่ช่วงวันท้ายๆก่อนที่เธอเนี่ยจะไปตรวจว่าพบโควิด -19 เธอเองเนี่ยเริ่มมีอาการอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกไปว่าลิ้นก็ไม่รู้รสแล้วใช่ไหมจมูกไม่ได้กลิ่นตอนหลังเริ่มระคายคอฮะแล้วก็เริ่มมีไข้ไข้เนี่ยเริ่มขึ้นไปสูงถึง
อืม
37.7 องศา ก็เลยประสานให้โรงพยาบาลศรีสงครามในจังหวัดนครพนมเนี่ยเข้ามาตรวจสอบจนกระทั่งพบว่าติดโควิด -19 พอเจ้าหน้าที่รู้ปั๊บตอนนี้ครับไปตรวจสอบทันทีมีใครที่อยู่ใกล้ชิดผู้หญิงคนนี้บ้างนะฮะมีความเสี่ยงสูงทั้งหมด 10 คนด้วยกันอยู่ในจังหวัดนครพนม 4 คนนะครับแล้วก็อยู่ในจังหวัดอื่นอีก 6 คนตอนนี้ก็เรียกตัวมาสอบสวนโรคทั้งหมดแล้วและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมียายกับพี่สาวของหญิงสาวคนนี้ด้วยที่จะต้องกักตัวจนครบ 14 วันนี่นะฮะจะได้ดูว่ามีใครที่ติดโควิด -19 บ้างอันนี้น่าวิตกนะฮะเพราะว่าคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วบางครั้งเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า
อืม
พอคุณเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดคือจากภูเก็ตมาที่จังหวัดนครพนมแล้วมาใช้ชีวิตปกติโดยที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนี่นะฮะทำให้มีอีกหลายคนมากที่เสี่ยงจะติดเชื้อไปกับคุณด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะผู้หญิงคนนี้ในที่ทำงานของเขาก็มีดีเจกับแม่บ้านที่ติดโควิดไปแล้ว
ครับ ครับ นั่นสิฮะนี่ก็คือสาเหตุครับว่าทำไมหน่วยงานภาครัฐก็เลยต้องออกมารณรงค์กันว่าในช่วงสงกรานต์แบบนี้เป็นไปได้อยู่กับที่นะครับไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาอยู่กับบ้านดีกว่าแล้วพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผ่านทางโทรศัพท์เอานะครับ
ครับ ครับ